ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็มาอยู่ในช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ค่ะ กะป้าต๋อยกะสิพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ เอ้า เสียงหยัง โอ้ ท่านผู้ชมบ่รู้ว่าเสียงหยังแล่นโขกๆ อยู่ด้านหลัง ด้านหลังป้าต๋อยนี่เนาะค่ะ อาจสิแม่นหนูเนาะค่ะเนาะ หนู ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ กะสิพามาตามต่อขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ เป็นงวดของวันที่ 1 พฤศจิกา 2567 นะคะ กะสำหรับมื้อนี้กะมานำกันสองคนเนาะค่ะ มากับน้องน้ำ Channel เนาะค่ะ กะมื้อนี้กะกำลังค่ำโพเพเนาะค่ะ ตะเว็นกำลังตกดิน เพราะว่าหนุ่มอามก็บ่ว่าง มาวินก็บ่ว่าง บ่าวแพ็กก็คือกลับอุบลไปแล้วเนาะค่ะ โรงเรียนเพิ่นเปิดเทอมแล้ว มื้อนี้ก็เลยชวนน้องน้ำ คันมาเดิกก็ย้านเนาะค่ะ แนวผู้หญิงสองคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยพากันว่า โอ๊ย โพเพ ค่ำโพเพ เฮาจั่งไป เพราะว่าชวนผู้ใดก็บ่มีคนมาเป็นหมู่เนาะค่ะเนาะ อย่างขี้ร้ายก็มีผู้ชายมาจักคนหนึ่งก็ยังอุ่นใจเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ก็มาจั่งซี้ก็คือโอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็อยู่กลางทุ่ง มานำกันสองคนอยู่กลางทุ่งก็คือตื่นบ่ ก็คือตื่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็ตื่นก็เป็นตาย้านอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมาเนาะค่ะเนาะ เพื่อ ปู่ขุนหาญนี่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะสิให้เลขเด็ดเลขท้าย3ตัว ตรงๆก็เป็นไปได้เนาะค่ะ ค่ะก็ สำหรับ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นำในเด้อค่ะช่องป้าต๋อยคนมีเซ้น น้องน้ำ Channel มาวิน Channel แล้วก็ บ่าวแพ็ก Channel เนาะค่ะหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อตองแหลคนเดิม พร้อมกับทีมงานล่ะค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ กะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องทางทีมงานกะหาแนวทาง เพื่อไปฝาก FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ หาแนวทางเพื่อไปให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมคือ หนุ่มอาร์มเพิ่นมาโค้งสุดท้าย 060 นี่แหละค่ะ ซึ่งเลขมันก็ออก00เนาะค่ะเนาะ กะแต่ว่ากะศาลปู่ขุนหาญนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ว่า FC เพิ่นได้เดินทางมาจากทางไกลทางไกลเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภมาขอเพิงบุญบารมีกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่ ซึ่งเพิ่นก็ให้เรื่อยๆเนาะค่ะ โชคแต่ละคนดวงแต่ละคนนี่เนาะค่ะมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ บางท่านก็ว่าโอ๊ยไปแล้วก็เพิ่นก็บ่ให้เพิ่นให้แต่ทางอื่นมันบ่แม่นจั่งซั้นเดะค่ะทางไกลทางไกลเพิ่นก็ให้เบิด มันก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าดวงโชค จังหวะเนาะค่ะเนาะ จังหวะดวงเจ้าสิมา ช่วงนี้บ่ ก็มาหาปู่เพิ่นก็ให้เข้า เพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภก็ นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ก็ บ่ว่าสิเป็น FC ที่มาจากทางไกลทางไกลเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้เดินทางมาบ่ขาดสายล่ะค่ะท่านผู้ชม เดินทางมาเรื่อยๆมื้อนี้ก็ถามไทบ้านเพิ่นว่า มื้อนี้คนหลายบ่เพิ่นก็ว่า มาเรื่อยๆอยู่ว่าซั่นเพิ่นมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็มาขอต่างประเทศ ผู้ลางคนก็ว่ามาขอด้วยตัวเองเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นโซนแถวไกลๆนี่เพิ่นก็สิมาขอด้วยตัวเอง มาตลอดจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มา เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นกลางเว็นกลางคืนกลางคืนก็มีมานะ กลางคืนก็มีมาหาปู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นพากันมายามกลางคืน มาขอโชคนำปู่ขุนหาญยามคืน แต่ว่าคันมายามกลางคืนนี่ก็ เสียวตื่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ผู้ลางคนมันมาเพิ่นว่าเพิ่นเอ้าหมู่เจ้าไปปู่ขุนหาญหมู่เจ้าบ่ย้านบ่ เลยว่าย้านอิหยังปู่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก มื้อนั้นขี่รถเข้ามาหม้องทางเข้าเลี้ยวเข้ามาก็จั่งมีคน ผู้บักใหญ่สูงๆย่างรอบศาลปู่อยู่ว่าซั่นเลี้ยวเข้ามาบ่แม่นคนธรรมดาเป็นผู้บักใหญ่ผู้สูงดำ ก็เลยว่า เออก็นั่นล่ะปู่หมู่เจ้าเจอดีแล้ว เห็นปู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าคันเห็นปู่จั่งซี้มักสิมีโชคเด้อค่ะท่านผู้ชม ปู่ขุนหาญเพิ่นปรากฏให้เห็นนี่ ส่วนมากผู้นั้นล่ะสิได้โชคค่ะ จั่งมาวินเพิ่นก็เคยพ้อมาแล้วพ้อปู่ขุนหาญแล้ว มานำมื้อนั้นมานำกันสามคนเนาะค่ะเนาะมีหนุ่มอาม มีป้าต๋อย แล้วก็มาวิน มื้อนั้นมาก็คืออากาศร้อนร้อนหนุ่มอามเพิ่นว่าเพิ่นร้อนเพิ่นเลยขอขึ้นรถก่อนไปสตาร์ทรถไว้ป้าต๋อยก็ขึ้นนำก้นบัดทีนี้มาวินเพิ่นเข้ามาดับเทียนดับหยังปิดประตู ขอแล้วล่ะค่ะปิดประตูบัดทีนี้เพิ่นปิดประตูแล้วแล้วเพิ่นย่างออกไปย่างออกไปเพิ่นเห็นผู้บักใหญ่ย่างอยู่หน้ารถเพิ่นนึกว่าหนุ่มอามบัดทีนี้ที่ไหนได้ท่านผู้ชมเปิดประตูขึ้นไปหนุ่มอามนั่งอยู่เทิงรถจนว่าเพิ่นสั่นเลยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นผู้บักใหญ่หนึ่งนะจิ้งจกทักแล้วเนาะค่ะสาธุเด้อปู่ปังๆเด้อไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปพ้อกับน้องน้ำเนาะค่ะเนาะไปเตรียมของกราบไหว้ขอโชคขอลาภเพิ่นกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เนาะค่ะป้าต๋อยได้ยินเสียงแล่นอีหยังแล่นขวกๆตอนที่เปิดกล้องสิแม่นหนูล่ะค่ะท่านผู้ชม หนูแล่นขวกๆอยู่ด้านหลังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ต้องคิดไปอย่างไกลคือหนู นี่เนาะค่ะค่ำตะเว็นตกดินแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาเพิ่นก็งามงามเนี่ยเนาะค่ะบริเวณนี้ไฟโซลาร์เซลล์ก็แจ้งสว่าง มาก็บ่เป็นตาย้านเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เสียวๆอยู่ นี่เนาะค่ะเพิ่นได้ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มาเทพื้นต่อจากนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยเทพื้นวันที่ 18 กันยายน 2567 เนาะค่ะเนาะคุณวาสนาอย่างรัตนาสุขบ่รัศาสุขเนาะค่ะคุณวาสนารัศาสุขอำเภอพิมายเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นได้มาเทพื้นต่อจากนี้ต่อจากที่ทางทีมงานหนุ่มอามเพิ่นเทนี่เพิ่นได้มาเทช่องนี้เนาะค่ะเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเนาะค่ะบริเวณหน้าศาลปู่นี่มากับน้องน้ำสองคน อันนี้ก็เทพื้นเมื่อวันที่30 มิถุนายน 2567 เสร็จเมื่อ 2 กรกฎาคม 2567 เนาะค่ะเนาะช่อง YouTube FC หนุ่มอาร์มคนเดิมเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน
ค่ะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเนาะค่ะไป ขอโชคขอลาภไปกราบไหว้ บอกกล่าวปู่เนาะ บอกของเนาะ ขอโชคขอเลข
อันนี้ก็เป็นต้นหว้าใหญ่ ต้นหว้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะนี่ ผู้ลางคนเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภกับต้นหว้า เอา ส่องให้เบิ่งเพื่อเห็นเป็นตัวเลข เพื่อมีโชคนำเนาะค่ะเนาะนี่ ให้ FC เบิ่งเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทั้งสองช่องเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นช่อง น้องน้ำ Channel แล้วก็ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้เดินทางมานำกันสองช่องค่ะ
น้องน้ำย้านได้ว่าสิมาค่ำ มาสองคนก็บ่เป็นหยังดอกเลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้เพิ่นว่าย้าน เอาไปค่ำโพเพซะว่าซั่น
ก็บ่ได้ย้านปานนั้น
<laughs>
เนาะค่ะ ก็
แต่ว่าโพเพก็ตะเว็นก็ตกดิน
บอกว่าก็อย่าไปดึกซะอย่าไปดึกขอเป็นแบบว่าตะเว็นตกดินแล้วมาเลยจั่งซี้แหมค่ะ
เออ ตะเว็นตกดินมาเลย
ก็ตะเว็นตกดินก็ส่ำว่ากลางคืนแล้วแม่นค่ะบ่แม่นยามกลางวันแล้วจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ำแม่นค่ะ สาธุปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย เป็นงวดของวันที่ 1 พฤศจิกา 2567 นี้ ขอให้ปู่หยิบเลขธูปออกมา 3 ตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุหยิบออกมาแล้ว โอ้ยยุงกำลังมาเด้อพี่น้องมันที่
ยุงก็หลายเดะค่ะ
ยุงกำลังมายุงเยอะ มีไฟแฉกบ่อยู่หั่น
อืม เออ แค่นี้ก็ได้เนาะ ยุงก็หลาย แมงก็หลาย
แม่น มื้อนี้ก็ได้นำขันห้าแล้วก็ เป็นคำหมากคำพลูเนาะค่ะเนาะหมากสี่คำยาสี่กอก แบบโบราณเนาะค่ะ พันใบตอง เลขท้ายรางวัลที่ 1เด้อปู่เด้อขอ3ตัวตรงๆเอาไฟข่อยเบิดแก๊สบ่ฮะ
จุดนี้เนาะ จุดใส่
อันเด้มันมีอันเทียน จุดน้ำมัน
ถือเอา เสียงรถ
แม่นก็บ่อยู่ไกลถนนใหญ่ จะเลยมีเสียงรถ เสียงรถเสียงนี่ ยุงกำลังสิมาคือกันมันค่ำ
ก็เงียบดีอยู่เดะล่ะเนาะค่ะ แต่ว่าเงียบก็ดีเนาะค่ะ จั่งสิได้แบบว่าตั้งใจมีสมาธิขอกับปู่เน้นๆเนาะค่ะ คิดว่า
อ่ะน้ำปัก
โอ้ ทางใดล่ะ
ไว้ให้ถึกทาง
ให้รวย
รวยรวย รวยรวยสมชื่อเลย
นะคะ ใครถูกก็ถูก ว่าสิป้าไปซองเตาเตาบนอยู่แล้ว
เตาเสีย บ่เสียดอกเพิ่นว่าเอา
เพิ่นว่าเอามาปล่อยไว้ใน
ปล่อยไว้ในนี่
บัดนี้บ่เห็นแล้วเนาะค่ะ
ไวคือหยัง
ไปทางใดบุ
ไวไวเด้เต่ายามคนเผลอ ได้ยินเสียงรถ ขนาดค่ำปานนี้ก็มีผู้มาเด้
แม่นค่ะ แสดงว่ามีคนมาหาปู่อยู่เรื่อยๆเด้เนาะ
แม่น ไป บอกกล่าว
นะคะท่านผู้ชม บอกกล่าวปู่ไปนำกันเนาะค่ะ
จ้ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ น้องน้ำบอกเพิ่น
สาธุเด้อปู่ขุนหาญ เจ้าพ่อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลาน ช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้น พร้อมทั้ง FC ที่เพิ่นเบิ่งอยู่ทางบ้าน เพิ่นมื้อนี้ลูกหลานตั้งใจเดินทางมาขอโชคขอลาภกับปู่ขอพึ่งบารมีปู่ให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงานให้เฮงๆปังๆให้ได้มีโชคมีลาภให้ได้เลขเด็ดๆสามตัวตรงๆกับปู่ในงวดวันที่1พฤศจิกายน2567นี้ให้ปู่ให้ตรงๆกับเลขท้ายรางวัลที่1เด้อปู่เทิงเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัวก็ให้ออกมาหรือว่า FC เพิ่นอยากสิเอาเลขที่ได้นำปู่มื้อนี้ที่ปู่ให้มื้อนี้ไปเสี่ยงโชคทางใดกับเลขอีหยังจั่งซี้ก็ให้เพิ่นเฮงๆปังๆโชคดีโชคดีนำเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุมื้อนี้สิมาขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซีบ่
แม่น
เขย่าเซียมซีเนาะค่ะบ่ซึ่งบ่ได้เอาอีหยังคือมีธูปอยู่ในนี่
สาธุ เอา
นี่เทออกธูป
ทั้งสองอัน
สองอัน เดี๋ยวสิเอาไว้ในนี่ให้เพิ่นคืนก่อน เอานับเบิ่งดูมันพอ10ไม้บ่
เซียมซีเซียมซีอยู่นี่บ่
แม่นอันแข้งเบิ่งมันจั่งใดเลขธูปเด่นป้องแลงออกมาสอง
เดี๋ยวเด้อค่ะเพราะว่าอันนี้คือมีทั้งสองด้านต้องไล่เมืองก่อนต้องเรียงเมืองก่อนว่าอันนี้เป็นเลข 2เด้อ7
หือ มีตัวใดแหน่
4 5 3 0 6 1 9 8โอเคครบอยู่1
ครบบ่
2 3 4 5 6 7 8 9โอเคแต่ว่าอันตัวนี้แปลกหมู่เนาะค่ะ
ศูนย์ ใจ
นี่ไหมปกติเขาเขียนทางนี้แม่นบ่
มีหยัง เออ
แต่อันนี้เขียนทางนี้สงสัยทางตัวนี้ลบออกบ่นี่
แม่นมันลบ
เนาะค่ะครบเนาะค่ะครบ
มองบ่เห็นเพิ่นก็เขียนใหม่
เอาทางใดนี่ทางนี้เนาะ
ทางคือบ่ทางนี้งุ้มลงเออ
ค่ะ เดี๋ยวสิมาเขย่าเซียมซีเนาะค่ะสาธุเด้อปู่ให้ปังๆเฮงๆให้ได้โตที่มันสิออกเด้อปู่เด้อสาธุ
ออกมาแล้วเอาตาดีๆ
ออกมาแล้วหมายแรก หมายแรกนะคะหมายเลข0ค่ะ
หมายเลข0นะคะ
หมายเลข0นะคะหมายแรก
ไม้ที่สอง
ไม้ที่สอง หมายเลข7
07
07 07ค่ะหมายสุดท้าย
อืม
ไม้ที่สามไม้สุดท้ายนะคะหมายเลข0อีกค่ะ070หรือ 010 02 โต
เอา 070 070 010
ค่ะ
02 ตัว
ตามนี้นะคะเลขเซียมซีเนาะค่ะนี่เซียมซีอยู่น้ำปูเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งถ้าเบิ่งรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
เหลือเลขธูปเนาะค่ะเลขธูป
เลขธูปใหม่ได้สองตัวล่ะ
หมายบ่ทันเบิด
ค่ะ
มื้อนี้นี่เฮาสิบ่หาเลขหลายโตดอก
แม่นเอาเลขธูปกับเลขเซียมซีพอสองอย่าง
แม่นค่ะแต่ว่าตอนนี้
เพิ่นให้แล้วก็สิกลับ
ต้องท่าเลขธูปก่อนเนาะค่ะเอากาแฟไปใส่กาแฟเพิ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
FC บอกว่าอย่าลืมไปตามพ่อรวยเด้อบ่ลืมเนาะค่ะแต่ว่า
อ๋อพ่อรวยพ่อรวยยังบ่ทันได้ฝัน
แม่นค่ะบ่ลืมแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ฝันเนาะค่ะ
อ่า แม่นค่ะเดี๋ยวถ้าลุ้นกันเพิ่นฝันก็คือได้ลง
คือว่า เนาะ มีสองอย่างว่าเพิ่นอาจสิบ่ฝันเลยหรือว่าอาจสิฝันมื้อสุดท้ายเนาะค่ะ
อ่า ค่ะ แม่นค่ะ
เราก็บ่รู้เนาะก็บ่สามารถบอกล่วงหน้าได้เนาะค่ะ
อืม แม่นต้องให้เพิ่นฝันก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่นป๊า
คันเพิ่นฝันก็
ดแมง
อืมแมงมาตอมไฟยุงก็หลายเนาะค่ะเนาะเออ
แมงอย่างหลายเลยเดะเนาะค่ะ
มันสิเกี่ยวข้าวแล้วแหมก็สิอันนี้แหม
อ๋อจักหน่อยก็เกี่ยวข้าว
แม่นข้าวเดี๋ยวก็สิแก่แล้ว
เลขธูปแต่ว่าเลขธูปมี70
หือมันได้070เนาะเลขเซียมซี
แม่นเลขเซียมซีได้070เลขธูปมี70ค่ะมี 7มี0ตอนนี้เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งจั่งสิเอากล้องมาส่องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ถ้าว่าหยังบ่หยังอย่าลืมบ้านเลขที่ปู่
แม่นเอ้ยงวดบ้านเลขที่ปู่น่ะงวดที่แล้วก็
เข้า
682ก็เข้า62เนาะ
แม่นค่ะ
หึ
ฮึ
บ่แม่นเพิ่นสิบอกว่าบ้านเลขที่บ่
บ่รู้เด้ค่ะ อันนี้บ่รู้เพราะเขาบอกถึงเรื่องบ้านเลขที่
แม่นเว้าถึงบ้านเลขที่682นี่
บ่รู้ว่าเสียงสิเข้าไปในไมค์บ่
แม่นอยู่ข้างบนได้ยินเสียงตกหล่นใส่หลังคา
แม่นค่ะบ่แน่เพิ่นอาจสิบอกว่าบ้านเลขที่บ่แต่ก็อันใดก็เกิดขึ้นได้
แม่นค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
พ่อขานบ้านเลขที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งหล่นใส่เทิงหลังคาเนาะค่ะเนาะ
แม่น682กับ812นะคะเป็นบ้านเลขที่ปู่
เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวรอเลขถูกก่อนดีนะมื้อนี้ฝนบ่ตกหมู่บ้านตกเบิดมื้อ
แม่นค่ะ
ตกเบิดมื้อเบิดคืน
บ่ต้องสต็อปกล้องเลยเดี๋ยวสิเอามาเมืองเลขถูกเลยเพราะว่าใหม่กำลังสิเบิดแล้ว
แม่นไป
เนาะค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
จะเอากล้องมาส่องเลขธูปให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยกันนะคะ
ค่ะไปค่ะ เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะบ่ได้ส่องเบิ่งเลยดอกส่องอยู่นี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ป้าแต่ว่าแม่งคือหลายแท้
หลายเบิ่งนะ
เดี๋ยวปิดไฟนี่ก่อน ไฟสปอตไลท์
ไฟเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไฟสปอตไลท์ FC เพิ่นมาให้แจ้งแจ้งแจ้งอย่างดีเลย
เลขธูปนะคะเลขธูป
ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งเลขธูปเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาแม่จะไปเอาไฟ
เอาไฟไปไหมนี่เด้
มาไฟเนี่ยมันสิแตก
อ่ะ
มันแจ้งผลบ่
น้องน้ำเอาเบิ่งเลยเดี๋ยวให้น้องน้ำเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
เป็นน้ำไฟอันนี้แท้เลย
แมนเป็นน้ำไฟ อันนี้เนาะค่ะบ้านเลขที่ของ
นี่นะคะ
ปู่เนาะค่ะเนาะ
แล้วนะคะเลขธูป
682เนาะค่ะ บ้านเลขที่ปู่ขุนหาญ บ้านเลขที่ปู่นี่มีสองด้านเนาะค่ะเนาะอีกด้านหนึ่งก็คือหมองนี้เนาะค่ะเนาะ
เลขธูปได้
812เนาะค่ะท่านผู้ชม 812
709
นี่เนาะค่ะกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
ที่1พฤศจิกายน 2567 นี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะ กับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตรงกับเลขที่70แค่นี้ล่ะขอต้องเอาไฟซองตัวที่สี่อ๋อนี่ค่ะ706
สาธุเด้อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานทางช่องทางทีมงานกะมาขอโชคขอลาภกับปู่กะขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวง ให้กับ FC อยู่ทางบ้านให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกับปู่เด้อของงวดวันที่1พฤศจิกายน 2567 นี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ ว่าเลขธูปมาขอกับปู่นี่
ถือไฟส่องน้ำเด้อค่ะ
ถือไฟส่องนำบ่
โอ้ โอ้ห้องอันป้าต๋อยเพิ่นเปิดอัน
เอา
แฟลชอยู่เนาะค่ะ จังได๋ส่องแล้วก็เลขธูปหันไปทางนั้นแหม
น่ะเอา
มาหันแหม
นี่เนาะค่ะเลขธูป เลขธูป อ๋อคือเป็นม่วงๆสิเดี๋ยวเด้อ
เป็นน้ำไฟ บ่นั่นเด้แกงล่ะ
นี่เนาะค่ะเลขธูปที่มาขอกับปู่
เจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
ปู่ก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
เด้อปู่งวดนี้ขอปัง
706เนาะค่ะ 706หรือ106เนาะค่ะ706 106 709กับประมาณนี้เนาะค่ะขอให้ ทุกท่านโชคดีค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางหาแนวทางเพื่อ ไปฝากไปตอน FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกับ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญสาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเพิงบุญบารมีของปู่ ก็ให้ได้โชคได้ลาภ3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย
ตามนี้นะคะ
FC ท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็ อธิษฐานขอกับปู่เลยเนาะค่ะเนาะนี่ตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าปู่ขุนหาญแล้วเนาะค่ะเนาะ อยากได้อีหยังอยากบนบานศาลกล่าวอิหยังก็ ขอเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อ ปังๆเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ก็ขอให้โชคให้ลาภปังๆ3ตัวตรงๆ เดี๋ยวส่องให้ FC เบิ่งอีกก่อนบ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะ812เนาะค่ะ
ตามนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับ
บ้านเลขที่ของปู่ขุนหาญแล้วก็
วันนี้
อีกด้านนี้เนาะค่ะ
คลิปนี้ก็
ด้านนี้ก็มี 682 เนาะค่ะ
จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
บ้านเลขที่ 682
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ
ค่ะ
Channel แล้วก็ทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้าต๋อยคนมีเซ้นส์
อันนี้ก็มืดแล้วเด้บัดที่นี่
Channel หนูมาคนเดิมและพ่อทองคนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโชคดีมีปังๆกันทุกคนนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็สิได้กราบลาปู่ลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆกันแล้วเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ น้องน้ำ Channel มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพ็ก Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ค่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะค่ะเนาะน้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ